สวัสดีครับ เดี๋ยวเรานะครับมาดูกันนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับ ว่าวันศุกร์นี้นะครับ ความรัก การงานการเงินความรักของคุณเป็นอย่างไรนะครับ ผมอาจารย์โอมนะครับ อาจารย์โอมเวทเฮงปังดังรวยนะครับ ท่านใดต้องการจะลงลึกหรือเจาะลึกนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ครับหน้าโปรไฟล์นะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าบ้านเขียวนะครับ หรือจะเป็นต่อๆก็แล้วแต่นะครับ ผมก็มีไลฟ์สดอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปชมกันได้นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับ สามารถติดต่อมาได้นะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่า คนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ว่าวันศุกร์นี้การงานการเงินความรักคุณเป็นอย่างไรนะครับสำหรับการงานนะครับบอกเลยวันนี้นะครับ การงานของคุณนะครับ งานเก่าๆของคุณจะกลับมาจะหวนกลับมา ไม่ว่าจะเป็นการ present งาน หรือจะเป็นโปรเจกต์งานเก่าๆอะไรก็แล้วแต่ หรือลูกค้าเก่าๆ ที่เคยทำกันมาที่เคยถูกใจกันมาจะวนจะกลับมาหาคุณในวันนี้นะครับ เตรียมตัวรับเอาไว้ได้เลยนะจ๊ะส่วน การเงินวันนี้นะครับคุณนั้นนะครับจะมีอยู่ 2 กรณีครับ ระหว่าง 1 คุณจะได้เงินได้ทองจากเด็กๆ กับ 2 คือคุณจะต้องเสียเงินเสียทองกับเรื่องของเด็กๆ เพราะฉะนั้นให้เตรียมตัวรับสถานการณ์นะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ วันนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ คุณนั้นนะครับเป็นคนที่เสน่ห์นะครับ มีเสน่ห์นะครับ เจอใครก็ หว่านเสน่ห์ไปทั่วนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้โชคดีนะครับ ให้เฮงปังดังรวยนะจ๊ะให้สมดังใจปรารถนาทุกประการนะครับ